สวัสดีค่ะ รพีพรรณวงศ์กรประเวศ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ YorYimRadioTime ค่ะ ในวัฒนธรรมจีนแต่ดั้งเดิมนะคะ นับแต่อดีตโบราณมาเลย มังกรเป็นสัตว์เทพ ที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ เกียรติยศ ความร่ำรวย เป็นสิริมงคลค่ะ ซึ่งความนับถือชื่นชอบของชาวจีนก็มีมายาวนานหลายพันปีนะคะ และอย่างที่ทราบกันว่า ชาวจีนภูมิใจที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นลูกหลานมังกรค่ะ ตัวอักษรและภาพวาดโบราณ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ก็จะมีมังกรปรากฏอยู่ให้เห็นเป็นจำนวนมากนะคะ ก็สะท้อนถึงความนิยมชมชอบที่สืบเนื่องมายาวนานนี้อย่างดีค่ะ รวมไปถึงการยกย่องมังกรให้มีอำนาจสูงสุดด้วย ซึ่งจีนก็มีสำนวนโบราณนะคะ ประโยคนึงว่า หลงเซิงจิ๋วจื่อ หนึ่งมังกรมีลูกเก้า ตัวเลขเก้านี้นะคะ ก็แสดงถึงความมากมาย มีสถานะสูงสุดนะคะ สูงส่ง สำนวนที่ว่ามังกรมีลูกเก้าก็มีมานานแล้วค่ะ แต่ไม่มีการกล่าวว่าเป็นสัตว์เก้าชนิดใดนะคะ จนกระทั่งมาถึงราชวงศ์หมิงจึงมีคำพูดต่างๆนานาเกิดขึ้นค่ะ หนึ่งมังกรมีลูกเก้า ประโยคต่อไปก็คือ ลูกทั้งเก้าต่างไม่เหมือน ลูกทั้งเก้าที่ว่าไม่เหมือนนี้นะคะ ยังหมายความถึงว่าบุตรมังกรเหล่านี้มีรูปลักษณ์แล้วก็นิสัยที่แตกต่างกันไป ซึ่งภายหลังก็นำมาใช้เปรียบเปยถึงพี่น้องร่วมสายเลือดที่แม้จะมีพ่อแม่เดียวกัน แต่ก็ย่อมมีความชอบความสนใจที่แตกต่างนะคะ มีจุดดีจุดด้อยปะปนกันไปค่ะ โดยลำดับและรายนามบุตรทั้งเก้าของมังกร ก็มีความแตกต่างกันไปบ้างนะคะ ตามแต่ผู้เขียนบันทึกตำรา ในที่นี้รพีพรรณจะขอยึดรายละเอียดลำดับบุตรทั้งเก้าของมังกร ตามอย่างไปรษณียบัตรรับปีมังกรปี สองพันสิบสอง นะคะ ที่รพีพรรณเคยซื้อมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ลำดับแรกนะคะ พี่ใหญ่มีชื่อเรียกว่าปี้ซี่ หรือในอีกชื่อว่ากุยฟูค่ะ ก็จะมีรูปร่างเหมือนเต่านะคะ ชอบออกแรง รักการแบกสิ่งของที่มีน้ำหนักไว้บนหลังเป็นที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าสังเกตดูหลายคนอาจจะได้เคยพบเห็นนะคะ คุ้นตากับภาพปี้ซี่ แบกแท่นศิลาจารึกค่ะ ซึ่งชาวจีนก็เชื่อกันว่าการลูบสัมผัสปี้ซี่นี้จะนำมาซึ่งความสุขสิริมงคลค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ พี่รอง ชื่อว่าชื่อเวินหรือชื่อเหวยค่ะ ก็จะมีรูปร่างคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานจำพวกจิ้งเหลนกิ้งก่านะคะ ที่ตัดส่วนหางออกไป ชอบกลืนกินสิ่งของแล้วก็รักการเหม่อมองไปไกลๆค่ะก็ยิ่งมองเห็นที่กว้างๆได้ทั่วทุกทิศนะคะก็จะยิ่งชื่นชอบดังนั้นคนจีนในอดีตจึงนิยมสร้างชื่อเวินนะคะประดับไว้บนหลังคาชายคาบ้านเรือนนั่นเองค่ะลำดับที่สามนะคะพี่สามชื่อว่าหูเหลารูปร่างจะคล้ายกับมังกรแต่ก็คือมีขนาดเล็กกว่าค่ะจะมีนิสัยที่ชอบส่งเสียงร้องรักดนตรีแล้วก็การคำรามนั่นเองนิยมนะคะสร้างประดับไว้บนที่แขวนระฆังว่ากันว่าผู้เหลาจะมีเสียงร้องที่ก้องกังวานค่ะแล้วก็ชอบที่จะอาศัยอยู่ริมทะเลแต่ว่ากลัวปลาวาฬเป็นที่สุดเมื่อถูกปลาวาฬพุ่งเข้าโจมตีนะคะก็จะส่งเสียงร้องดังไม่หยุดก็เลยถูกนำมาประดับไว้บนระฆังแล้วก็ทำไม้ตีระฆังนะคะแกะเป็นรูปปลาวาฬด้วยก็หวังให้ระฆังนั้นมีเสียงดังกังวานไพเราะค่ะลำดับที่สี่นะคะพี่สี่ชื่อว่าปี้อั้นหรือเซียนจางชอบการพิจารณาตัดสินคดีความรูปลักษณ์ก็จะคล้ายเสือค่ะดูมีพลังน่าเกรงขามอยู่และด้วยแววตาที่ดุดันน่าทะมึงทึงนะคะในอดีตก็จะนิยมสร้างไว้บนบานประตูคุกที่คุมขังค่ะก็เพื่อใช้ข่มกำราบผู้กระทำผิดนอกจากนี้นะคะยังมีการเล่าขานกันว่าปีอันสามารถแยกแยะถูกผิดและตัดสินได้เด็ดขาดเที่ยงธรรมด้วยจึงมีการนำภาพของปีอันมาแขวนประดับไว้สองด้านของโถงที่ทำการพิจารณาคดีความค่ะเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนความเป็นกลางถูกต้องยุติธรรมนั่นเองรวมถึงช่วยเพิ่มบรรยากาศความน่าเคารพยำเกรงให้กับสถานที่ได้อีกด้วยค่ะมาถึงลำดับที่ห้าค่ะพี่ห้าชื่อว่าเทาเที่ยรูปลักษณ์คล้ายกับหมาป่ารักการกินดื่มสมัยโบราณนิยมนำส่วนศีรษะนะคะมาสร้างประดับไว้บนจอกเหล้าสามขาซึ่งสมัยราชวงศ์ซางก็คืออยู่ในช่วง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหกสิบหก ปีก่อนคริสตกาลแล้วก็ในช่วงราชวงศ์โจวนะคะคือ หนึ่งพันหกสิบหก ถึง สองร้อยห้าสิบหก ปีก่อนคริสตกาลนั้นจะนิยมใช้เทาเที่ยเป็นลวดลายประดับบนเครื่องทองสำริดต่างๆค่ะ ที่หกแล้วค่ะชื่อว่าหยาจื้อรูปลักษณ์ก็จะคล้ายกับหมาในชอบการฆ่าแล้วก็กลิ่นคาวเลือดซึ่งคำว่าหยาจื้อมีความหมายตามตัวว่าการมองอย่างอาฆาตมาตร้ายซึ่งย่อมตามมาด้วยการฆ่าฟันนองเลือดค่ะประมาณว่าบุญคุณต้องทดแทนมีแค้นต้องชำระนะคะดังนั้นมังกรหยาจื้อจึงเป็นตัวแทนของการฆ่าล้างความชั่วร้ายต่างๆด้วยแล้วก็ถูกนำไปประดับไว้บนด้ามมีดหรือว่าปลอกกระบี่ค่ะลำดับที่เจ็ดค่ะพี่เจ็ดชื่อว่าซวนหนีหรือว่าจิ้นหนีหลิงหนีค่ะเดิมเป็นชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งของสิงโตดังนั้นจึงมีรูปลักษณ์อย่างสิงโตแล้วก็มีอุปนิสัยสำคัญนะคะก็คือชอบควันไฟแล้วก็ชอบที่จะนั่งนิ่งๆนะคะจึงพบเห็นได้ตามแท่นประดับของพระพุทธรูปแล้วก็กระถางธูปในวัดวาอารามจีนค่ะ พี่แปดนะคะ ชื่อว่าเจียวถู ชอบปิดปาก มีรูปลักษณ์แล้วก็อุปนิสัยที่คล้ายกับสัตว์จำพวกหอยนั่นเอง ที่เมื่อเผชิญกับอันตรายก็จะปิดงับเปลือกแน่นสนิทค่ะ ชาวจีนจึงนิยมนำมาประดับบนบานประตู ซึ่งพบเห็นได้บ่อยตามที่จับบานประตูใหญ่นั่นเองนะคะ ก็เพื่อที่จะให้มีความปลอดภัยสนิทแนบค่ะ น้องก้าวค่ะ น้องสุดท้องชื่อว่าชิวหนิว เป็นมังกรสีเหลืองตัวเล็กนะคะ มีเกล็ดแล้วก็ขา รักดนตรี มักจะปรากฏลักษณะเงยหน้า อ้าปาก ประดับอยู่บนเครื่องดนตรีประเภทต่างๆนั่นเอง ที่ไม่เฉพาะแต่เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายหูฉินของชนชาติฮั่นเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีปรากฏให้เห็นในเครื่องสายเย่ฉินของชนเผ่าอีจู ซันเสียของไปจู รวมไปถึงเครื่องดนตรีอื่นๆของทิเบตอีกด้วยค่ะ เวลาของรายการวันนี้ใกล้หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามค่ะ
谁让我神通广大，必须得晒晒。生活我脑洞开花，还不得晒晒？真拿自己没办法，怎么拍怎么帅。心情好出去耍耍，随手得晒晒。公园里小草花花，那不得晒晒。分享快乐遍天下，越奇怪越可爱。来晒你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 的喵，快晒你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 的俏，再晒你晒你晒你的心田奔跑。来晒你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 的笑，快晒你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 的宝，再晒你晒你晒你的每天闪耀。每天平凡也被单，必须得晒晒。爬上星空的天马，还不得晒晒。万物随我盛开吧，去绽放去多彩。来晒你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 的喵，快晒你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 的俏，再晒你晒你晒你的心田奔跑。爱晒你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 的手，还晒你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 的宝，再晒你晒你晒你的每天闪耀。
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ